คลิปนี้เรามาดูกันว่ามีจังหวะไหนบ้างที่วิภาวีดีใจแบบขั้นสุดในนัดที่เจอกับคิมยอนคยอง ต้องบอกว่าการขึ้นตีหัวเสาแล้วได้คะแนนแล้วมีการแสดงอาการดีใจแบบนี้เราจะเห็นวิภาวีทำบ่อยๆในลีกเกาหลีใต้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับแล้วก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้ แต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe เรานะครับสามารถกดได้เลย และถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฮะสามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราได้ และถ้าคุณอยากให้เพื่อนๆของคุณได้ดูคลิปนี้นะฮะสามารถกดแชร์ได้เลยและสุดท้ายนี้ถ้าคุณอยากจะแชร์ความคิดเห็นกับคนอื่นๆ หรือว่าพูดคุยกับเราสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราไปดูจังหวะแรกจังหวะนี้กันฮะเซตเตอร์โยนบอลมาอีกฝั่งหนึ่งของสนามแล้ววิภาวีขึ้นฟาดแบบนี้ โอ้โห เนี่ยฮะ พอทำเสร็จก็วิ่งดีใจแบบนี้แล้วดูกันอีกครั้งอะลูกนี้ทะลุบล็อกไปลงที่เส้นแล้วเราไปต่อกันอีกจังหวะนี้ของเจ๊คิมกันบ้างนะฮะ ไม่รู้เจ๊แกคิดยังไงนะฮะ ใช้สองมือผลักบอลยัดบอลไปอีกฝั่งหนึ่งของทีมฮุนไดนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเซตเตอร์เนี่ยเซตบอลต่ำเกินไปแล้วมันเล่นไม่ได้มันตีไม่ได้นะฮะ ดูจังหวะนี้ครับ เจ๊แกเล่นแบบนี้แล้วโอ้โห แล้วไปลงช่องว่างพอดีนะวิ่งไปรับเกือบไม่ทัน แล้วแกมาได้ฮะสังหารคืนด้วยวิภาวีเนี่ยครับ จะเสียคะแนนอยู่แล้วแต่วิภาวีเนี่ยกลับมาได้นะครับแล้วไปต่อกันที่จังหวะนี้ฮะคิมยอนคยองจะเป็นคนเสิร์ฟเนี่ยฮะโอ้โหรับยากซะด้วยเปิดบอลแรกไม่ดีฮะข้ามฝั่งมาให้วิภาวียอดข้ามบล็อกลูกนี้ ต้องบอกว่าสวยจริงๆฮะลูกนี้ แล้วเราไปดูลูกหยอดข้ามบล็อกอีกหนึ่งจังหวะของวิภาวีฮะรู้สึกว่าการหยอดข้ามบล็อกเนี่ยจะเป็นผลดีกับวิภาวีตลอดนะฮะมีคะแนนติดไม้ติดมือกลับบ้านตลอด ต้องบอกว่าบางแมตช์การแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่เล่นลูกแบบนี้บ่อยๆนะฮะแต่พอโอกาสมาถึงเนี่ยวิภาวีก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด มาดูอีกหนึ่งจังหวะที่อยากจะนำเสนอนะฮะแล้วก็อยากจะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยเป็นจังหวะไหลหลังนะครับให้กับวิภาวีขึ้นตีที่หัวเสาส่วนจังหวะนี้จะดีและ perfect แค่ไหนมีให้ชมแน่นอนครับตำแหน่งเซตเตอร์คือหัวใจของกีฬาวอลเลย์บอลนะฮะเซตโค้งหลังสวยๆไว้แบบนี้เนี่ยฮะคนตีก็ตีได้ฮะแล้วตีทะลุบล็อกไปเลยครับแล้วดูกันอีกครั้งฮะเซตก็สวยตีก็ดีจังหวะนี้เนี่ยแอดให้10 เต็ม 10และมีอีกหนึ่งจังหวะที่อยากจะให้ดูกันนะฮะเป็นการยกมือขอตีบอลเองนะครับต้องบอกว่าการที่นักกีฬายกมือขอตีบอลเองแบบนี้นะครับความมั่นใจเนี่ยมีมา 100% อยู่แล้วแล้วไปดูจังหวะนี้กันฮะบอลข้ามมาวิภาวียกมือขอแล้วเนี่ยฮะเพื่อนก็ให้มาแล้วใส่เน้นๆแบบนี้ แล้วถ้าเราดูจากมุมนี้นะฮะจะเห็นว่าบอลเนี่ยไม่ทัดบล็อกเลยนะฮะแล้วลงที่แดนหลังพอดี จังหวะไหนที่ทำให้สะใจขนาดนี้มีให้ดูแน่นอนครับ ทีมฮุนไดจะได้เล่นเกมเสิร์ฟนะฮะเปิดบอลแรกไม่เข้าจุดฮะต้องแก้มาแล้วขึ้นตีวิภาวีขึ้นบล็อกลูกนี้ดูกันแบบชัดๆอีกสักครั้งฮะสำหรับจังหวะนี้เปิดบอลแรกนะไม่เข้าจุดนะฮะแล้วคิมอันเดอร์สูงมาที่หัวเสาเนี่ยฮะวิภาวีขึ้นบล็อกเรียกว่าเต็มแขนก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ฮะดูลูกหยอดอีกสักลูกของวิภาวีแล้วกันเนี่ยฮะ หยอดแล้วหยอดอีกครับสำหรับเกมนี้ท้ายนี้ขอกราบอภัยทุกท่านด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่เนื่องจากแอดเนี่ยเป็นหวัดยังไม่หายดีนะฮะแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยให้ 100% แน่นอนแล้วเจอกันใหม่